ครับ ปรบมือเป็นเกียรติให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับเป็นฟุตบอลพ่อบ้านกระชับมิตร ในเขตบริการของโรงเรียนบ้านสายโท1นะพ่อบ้านสาย1ใต้ กับพ่อบ้านสายโท2ใต้ครับในนามผู้เล่นทีมพ่อบ้านสายโท1ใต้ประกอบด้วย ประโยควงเจริญ สำรอบดิประโคนทิติวัฒน์เจริญผลสุขวัฒนาโพนนศรีอภิสิทธิ์กระแสโสม ชาญวิทย์เพ็งเพชร สุกะศรีสุวงศ์อำนาจช รอยรำชรองรำอภิรัตน์เสาเปรียเชิดศักดิ์คิดถูกพิเนศโสประโคนและณเดชเตียบประโคน ในนามผู้เล่นพ่อบ้านสายโท2ใต้ประกอบด้วยหมายเลข6ยงยุทธเชิดเมืองปักหมายเลข5สรวุฒิอ่อนสุรทุมหมายเลข26พิเชษสังอิน ชำนาญเสาเปรียหมายเลข10สมพรเทพจันทร์ วิทยาดีชัยรำดำรงเลิศสกุลหมายเลข13สยามโคตรอ่อนหมายเลข4วาดพันเพชรหมายเลข7ชัยนรงค์วิเศษเนตรหมายเลข3สุเทพ พอกสนิทหมายเลข11ธงชัยเพียรสูงเนินหมายเลข1พีรพลโต๊ะทอง กิติพงษ์มงคลดีวีรวัฒน์พ่วงใต้สุชาติเสือประโคนโดยมีท่านผู้ช่วยประโยชน์บุญคำเป็นผู้จัดการทีม เอาละครับส่วนกรรมการที่ทำหน้าที่ตัดสินฟุตบอลคู่นี้รับเกียรติจากธง รับเกียรติจากเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลตลาดนิคมปราสาทครับธงบุญคำนะ กรรมการรูปหล่อโสดแต่ไม่สดเท่าไหร่ ครับส่วนผู้ช่วยผู้ตัดสิน ชำนาญครับเนี่ยฝั่งนี้ครับฝั่งโน้นใครล่ะ มองไม่เห็นเลย
ไอ้นนท์ไอ้นนท์
ชำนาญฝั่งโน้นครับเอาฝั่งโน้นกิติพิษบุตรเพชรนะฮะชื่อเดิมนนทวัฒน์ ตั้งแต่ขึ้นมาอยู่ป.6 กับครูกฤษดาปัตเตเปลี่ยนชื่อเป็นกิติพิษ นักฟุตบอลอนาคตไกลฮะถ้ามีค่ารถให้ หน้าตาดี ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของท่านอภิรักษ์ต้องช่วยหน่อยการสุตานะครอบครัวนักกีฬา เอาละครับผลการ เสี่ยงแดน พ่อบ้านสายหนึ่งใต้ครับจะได้เขี่ยลูกเล่นก่อนครับครึ่งแรกเอาละครับเปิดไป ริมเส้นฝั่งซ้ายครับค่อยๆลำเลียงบอลมาล็อกจังหวะหนึ่ง หมายเลข25ทำไงล็อกแม่ล็อกเลยแล้วก็เปิดเข้ากลางว่าไงครับแดนหน้าไม่มีใครเอาละครับ แดนหลังส่งไปทาง
นี่
พิเชษสังอินนี่
โอ้ใครวะเองชื่ออะไรวะ
อดีตผู้รักษาประตูทีมเยาวชนบ้านกรวดนะครับนี่ตัวใหญ่
ฮะ เออแฮกอยู่ไม่สายสองเออในลงนี่
เอาละครับ ล็อกเลยแล้วก็หมายเลข11เปิดมาตามช่องให้กับหมายเลข7ล็อกแม่ลูกนี้ติดเอาละครับ พยายาม เล่นบอล
เฮ้ยบึ้มโอ
จ่ายไปตามช่อง้สั้นๆนะ เอาละครับพ่อบ้านสายหนึ่งใต้ได้ทุ่ม เปิด เอาละครับหลุดไหลไปทางนั้น วาดครับวาดปล่อยให้กับพิเชษพิเชษล็อกแม่โอ้โห
โอ้
โอ้ลูก50-50ต้องระวังนิดนึงครับอุ้ยเจ็บหรือเปล่าน้อนี่เนาะ ดูนิดนึงครับดูนิดนึง ครับยังไงก็ ลูก 50-50ยังไงก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับ
ให้ ป่วย
อันตรายปฐมพยาบาล โอ้ยทีมงานครับทีมงานครับไปดูหน่อยครับวิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ลูกปั๊ม